โตโต้สิทธิชัยยิมฝ่ายน้ำเงิน ลูกศิษย์ของร้อยตำรวจตรีสมปองวงศ์สุรินทร์หรือว่า จ่าปองเมืองสุพรรณครับของดีเมืองสุพรรณ วันนี้ครับฝากไว้สักเล็กน้อยนะครับวันนี้วันที่สามมิถุนายน มีศึกดาวรุ่งสโสพิษ ที่สนามมวยค่ายสโสพิษตำบลบางกระบืออำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีจัดโดยเจโสครับโสพิษวิหารธรรมเมประกบคู่โดยทั้งบางบุญนาคผู้เอกมงดำอวันเชิดกับเพชรประชาเกตกำพลและก็เพชรดำสสมจิตกับฟ้าเพชรฟ้าใสรีสอร์ทนะครับส่วนในวันเสาร์ที่เก้ามิถุนายนนั้นมีศึกเชิดชูไทยมหากุศล ที่วัดบ่อสุพรรณอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเขาทรายกาแล็กซี่กับวิตี้จัดนะครับทรงชัยต่อศิลาชัยเจอกับต๊อกหน้าสิทธิ์ล่มชัยรายได้สร้างอาคารเรียนให้กับนักเรียนที่ยากจนครับ ว่ากันต่อบนเวทีครับ
นิ่งนะแดงนิ่งนะ น้ำเงินจะอวบขึ้นหน่อยเลย คุณพ่อมาคุมเองนะแดงตอน อ่า แต่งเนื้อแต่งตัวนี่ไปยืนคุยอยู่ก็ถือว่าเตรียมความพร้อมมาดี
ตานั้นจ้องเขม็งทีเดียวครับชัยชนะ
นักนักมวยนี่ก็ทานน้ำมันเหมือนอาบเลยนะโอ้โห
วางซ้ายในขณะที่ โตโต้ยังไม่รีบครับ
ไอ้ที่โตโต้นี่ส่วนใหญ่จะบูนะ
โอ้ย
โตโต้บอมองสว่างอะไรพวกนี้ โตโต้นี่เป็นไงบูไหม
นี่ก็อยู่ในขั้นที่ใช้ได้ดีทีเดียวครับ โดยเฉพาะได้รับการสนับสนุนจาก ร้อยตำรวจตรีสมปองวงศ์สุทิน มีเดิมพันทุกครั้งครับที่เวทีมวยราชดำเนิน
ติดดาวไปแล้วเหรอ
ช่วงหลังนี่โดนกินเดิมพันจนเลิกเดิมพันเลยครับ
ไม่ใช่จ่าป๋องเหรอ
ไม่ใช่อยากบอกเป็นเป็นดาวแล้วครับโอ้กินดาวแล้วครับ
ติดดาวแล้วนะ หมดยกที่สอง